สวัสดีครับนักเรียนมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในรายวิชาวิทยาการคำนวณชั้นประถมศึกษาปีที่6นะครับก่อนอื่นครูขอแนะนำชื่อกันก่อนนะครับครูชื่อครูวัฒนาชัยวุฒิ ชื่อเล่นครูใหม่นะครับหรือที่เด็กๆชอบเรียกกันนะครับครูโดเรมอนนะครับ ก่อนที่จะเรียนนะครับเราต้องเตรียมอุปกรณ์การเรียนกันก่อนนะครับได้แก่ 1 สมุดจดบันทึกหรือสมุดทำแบบฝึกหัดนะครับ หรือจะเป็นหนังสือแบบฝึกหัดด้วยก็ได้นะครับ 2. ปากกาหรือดินสอ 3. ลิควิดเปเปอร์หรือยางลบ 4. ไม้บรรทัดนะครับทั้งหมดนี้ทั้ง 4 อย่างนะครับนักเรียนต้องเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมนะครับก่อนที่จะเริ่มเรียนนะครับถ้านักเรียนเตรียมพร้อมแล้วเรามาเริ่มเรียนกันได้เลยนะครับ ในวันนี้นะครับครูจะมา บรรยายให้ความรู้เกี่ยวกับการแก้ปัญหาในชีวิตประจำวันนะครับต่อเมื่อ EP ที่ผ่านมานะครับ เราจะต่อเมื่อ EP ที่ผ่านมาก่อนนะครับเพราะอะไรเพราะว่า EP ที่ผ่านมาเรายังเรียนไม่จบนะครับเราถึงมาต่อใน EP นี้นะครับเกี่ยวกับ การแก้ปัญหาในชีวิตประจำวันนะครับ EP ที่ผ่านมานะครับครูจะทบทวนให้เบื้องต้นก่อนนะครับ EP ที่ผ่านมาเราเรียนรู้เกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาในชีวิตประจำวันนะครับเรื่องการเดินทางนะครับจากต้นทางไปปลายทางนะครับโดยใช้รถบัสโดยสารมาถึงปลายทางโรงเรียนนะครับก็จะมี3เส้นทางที่ให้นักเรียนได้เลือกนะครับว่าเส้นทางไหนใช้เวลาน้อยที่สุดและใกล้ที่สุดนะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือการใช้รถนะครับรถ A กับรถ B นะครับรถยนต์ A รถยนต์ B นะครับไปต้นทางกับปลายทางนะครับ แต่ระหว่างทางนะครับรถ B ก็มีจุดพักนะครับซึ่งเส้นทาง A กับเส้นทาง B นะครับรถยนต์ A กับรถยนต์ B มีความเร็วไม่เท่ากันนะครับอันนี้ครูได้อธิบายไปเมื่อ EP ที่ผ่านมาแล้วนะครับอันนี้เป็นการทบทวนก่อนเริ่มเข้าสู่บทเรียนใน EP นี้นะครับ ในบทเรียนวันนี้นะครับ เราก็จะมาทำเกี่ยวกับกระบวนการการทำงานแบบวนซ้ำนะครับกระบวนการทำงานแบบวนซ้ำมันคืออะไรนะครับก็คือ การทำสิ่งนั้นๆหรือจะเป็นโจทย์ปัญหาหรือเงื่อนไข เราต้องทำซ้ำจนกว่างานจะสำเร็จนะครับเช่นนะครับเกมหรือปัญหาหลายๆปัญหาจะทำงานวนซ้ำและมีเงื่อนไข อยู่ภายใต้ด้วยนะครับเช่นการค้นหาของในกล่องจนกว่าจะพบของที่ต้องการนะครับการเก็บขยะจนหมดนะครับการปูกระเบื้อง นะครับปูกระเบื้องบนพื้นจนเต็มพื้นที่นะครับการทำงานแบบวนซ้ำจะทำงานไปเรื่อยๆจนครบ ตามเงื่อนไขที่กำหนดนะครับคำถามสำคัญนะครับก็คือกิจกรรมในชีวิตประจำวัน มีการทำงานแบบวนซ้ำอะไรบ้างอันนี้เด็กๆเดี๋ยวนะครับนักเรียนต้องมาตอบครูนะครับตอนเจอกันนะครับครูจะถามคำถามนี้เลยว่า ในชีวิตประจำวันของเราเราทำงานแบบวนซ้ำอะไรบ้างนะครับ ครูก็ยกตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างที่1เลยนะครับ การเก็บขยะนะครับ โจทย์เขาบอกว่าเมื่อเราต้องการเก็บขยะ จะต้องเก็บขยะบริเวณนั้นเรื่อยๆ จนกว่าขยะบริเวณนั้น จะหมดหรือสะอาด นะครับ วิธีการเขียนอัลกอริทึมหรือผังงานนะครับ ก็จะได้อย่างนี้นะครับ เริ่มต้นก่อนนะครับ จะทำอะไรเกี่ยวกับผังงานหรืออัลกอริทึมก็ต้องมีอะไรครับ เริ่มต้นก่อนนะครับ จากนั้นก็จะเป็นกระบวนการการทำงานของโจทย์ที่ให้มานะครับ อันดับแรกนะครับที่1นะครับ เดินไปบริเวณที่มีขยะนะครับ 2 เก็บขยะ 3 นำขยะใส่ถังขยะ 4 ขยะบริเวณนั้นนะครับ จนหมดจริงหรือไม่นะครับ ถ้าจริงนะครับ ถ้าไม่จริงก็ไปทำข้อที่1ก่อนนะครับ ไปเดินเก็บขยะใหม่ แต่ถ้าจริงแล้วก็คือเก็บขยะสะอาดหรือหมดนะครับ ก็มาทำกระบวนการสุดท้ายก็คือจบการทำงานนะครับ อันนี้ก็คือผังงานนะครับ ส่วนอัลกอริทึมนะครับ อัลกอริทึมครูก็ยกตัวอย่างการเขียนอัลกอริทึมให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีเริ่มต้นนะครับ แล้วมีอะไรครับ กระบวนการนะครับ เดินไปบริเวณที่มีขยะนะครับ เก็บขยะ นำขยะใส่ถังขยะ นะครับ และตรวจสอบว่าขยะบริเวณนั้นหมดจริงหรือไม่นะครับ ถ้าไม่จริงก็ต้องวนกลับมาเดินเก็บขยะใหม่จนครบจนสะอาดนะครับ แต่ถ้าจริงแล้วก็ทำอะไรครับ จบกระบวนการขั้นตอนการเก็บขยะนะครับ จากตัวอย่างจะพบว่าการทำงานไปซ้ำไปเรื่อยๆนะครับ โดยมีเงื่อนไขก็คือขยะบริเวณนั้นหมดจริงแล้วหรือไม่ นะครับ ถ้าจริงก็ออกจากกระบวนการการวนซ้ำได้เลยนะครับ แต่ถ้าไม่เป็นจริง ขยะไม่หมดหรือไม่สะอาดก็วนทำเก็บขยะจนสะอาดนะครับ ตัวอย่างที่2นะครับ การปูกระเบื้องนะครับบนพื้นที่ว่างนะครับ โจทย์เขาบอกว่าถ้าต้องการปูกระเบื้องเป็นสีเรียงกันเรื่อยๆ ก็คือสีแดง น้ำเงิน เหลือง เขียว แดง น้ำเงิน เหลือง เขียว ดังภาพเห็นไหมครับ ก็ต่อสลับสีกันไปเรื่อยๆ พอจบสีอะไรครับ แดง น้ำเงิน เหลือง เขียวเสร็จก็ต้องเป็นอะไรครับ แดง น้ำเงิน เหลือง เขียวต่อไปเรื่อยๆ จนจบกระบวนการนะครับ ทั้งกี่แผ่นครับ 15 แผ่นใช่ไหมครับ และต้องการเรียงต่อกันเรื่อยๆ เป็นจำนวน 15 แผ่น อยากทราบว่าแผ่นที่ 15 นะครับ จะเป็นกระเบื้องสีอะไร เห็นไหมครับ ถ้าเรามีกระเบื้องจริง หรือเราอยากตีตารางเขียนไปเรื่อยๆ เราก็เขียนสีวนไปเรื่อยๆ จนครบ กี่แผ่นครับ 15 แผ่นนั่นเองนะครับ วิธีการแก้ปัญหานะครับ การแก้ปัญหานี้ต้องพิจารณาปัญหาอย่างละเอียด คิดหาความสัมพันธ์ต่างๆ โดยการเรียงข้อมูลตามโจทย์ที่กำหนด จะมีเงื่อนไขตามเกณฑ์ของปัญหานี้ จากการปูกระเบื้องเราสามารถ เขียนรูปแบบของการปูกระเบื้องสีต่างๆให้เป็นข้อมูล อย่างง่ายเช่นแทนสีกระเบื้องด้วยตัวเลขนั่นเองนะครับ จากตารางนักเรียนดูตารางนะครับครูก็ทำตารางมา2ช่องนะครับ ช่องแรกก็ใส่เป็นสีของกระเบื้อง ช่องที่2เป็นหมายเลขเห็นไหมครับสีแดงแทนหมายเลข1สีน้ำเงินแทนหมายเลข2สีเหลืองแทนหมายเลข3สีเขียวแทนหมายเลข4นั่นเองนะครับ เพราะเราตีตารางเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็มาเขียนได้เลยนะครับว่าเมื่อพิจารณาปัญหานี้ต่อไปการปูกระเบื้องจะคล้ายๆกับการนับตัวเลข นะครับยกตัวอย่างนะครับมี4สีนะครับเราก็ต้องเขียน1 2 3 4ไปเรื่อยๆนะครับ1 2 3 4หยุดก็1 2 3 4นะครับ ซ้ำไปเรื่อยๆจนครบกี่ตัวเลขครับ จนครบ15ตัวเลขนะครับแล้วพบว่าการนับ ครั้งที่15ตรงกับหมายเลขอะไรครับ หมายเลข3ซึ่งเป็นกระเบื้องสี เหลืองนะครับเป็นกระเบื้องสีเหลืองนะครับอันนี้ก็เป็นกระบวนการการแก้ปัญหาแบบง่ายๆแต่อยู่ในรูปแบบของการวนซ้ำ นะครับนักเรียนจะวาดระบายสีเป็นกระเบื้องต่อแผ่นเลยก็ได้หรือนักเรียนจะแทนด้วยหมายเลขก็ได้นะครับนักเรียนก็เลือกใช้วิธีไหนวิธีหนึ่งได้นะครับ ถ้าใครถนัดวาดรูปก็วาดไป ใครตีตารางตีแทนเป็นตัวเลขก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับ โอเคนะครับในวันนี้นะครับครูก็ บรรยายให้ความรู้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับวิชาวิทยาการคำนวณชั้นประถมศึกษาปีที่6นะครับและสุดท้ายอย่าลืมนักเรียนไปทำกิจกรรมใบงานด้วยนะครับถ้ากิจกรรมใบงานไหนตรงกับ กิจกรรมใบงานในหนังสือแบบฝึกหัดให้นักเรียนทำลงในแบบฝึกหัดได้เลยแต่ถ้านักเรียนคนไหน ไม่มีแบบฝึกหัดก็ทำลงในสมุดนะครับหรือถ้าไม่มีในหนังสือแบบฝึกหัดนักเรียนทุกคนก็ต้องทำในสมุดแบบฝึกหัดของวิทยาการคำนวณชั้นป .6 เช่นกัน นะครับก่อนที่ทำเสร็จเขียนชื่อชั้นเลขที่ให้ถูกต้อง แล้วส่งลงในกลุ่มเพื่อครูจะได้เช็คเวลา เช็ค การทำงานเช็คความถูกต้องให้แล้วจะได้ลงคะแนนให้ถูกที่ถูกคนนะครับ โอเคนะครับในวันนี้ก็ขอจบการบรรยายให้ความรู้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกัน EP ต่อไปสวัสดีครับ